มาอีกแล้วครับผม มาหากินคือเก่า ตามหนองตามผาครับผม ตามภู ช่วงนี้ข้าวยางหมากแพงครับ แนวกินกะแพง ค่าแรงกะถืก มาหากินนำสาน้ำคลองกันครับ เอ้า โอ้ย มาสิเดินขายงามๆ แบบไหน โอ้ย เสียหายเลย
โอ้ย มันพันกันอีกแล้ว
หว่านกับบ่แตกบ่เนี่ย ยังได้ที่ได้กิน โอ้ย กินไปไปดินี่ ได้ปะครับ น้องแต้ม ว่าอัน ไอสิหว่านให้น้องแต้มถามงมบ่ มึงสิหว่านลองเบิ่ง สิห้าเอาน่ะ จังได้สิแตก น้องน้อยๆ นึงให้มันได้กินเด้อ หินหลายเด้ แต่มีปลาบ่ บ่น่าพลาดดอก ซ้ำนิดนึง มื้อนี้มันได้เด้อ มื้อนั้น FC เพิ่นมาคอมเมนต์เด้ว่า หากินเบิดมื้อได้เผิ้งฮังเดียวซะเด้เพิ่นว่า
รอดูครับ รอดู
มื้อนี้ต้องเอาให้มันได้เด้อมื้อนี้ อย่างน้อยก็ต้องได้ปลาเข็งละ
ได้แล้วเด้
ปลาพันปาดของ หินมันหลายอยู่นี่ ต้องแบบค่อยๆ หว่าน ท่านน่ะมีบ่ ไมเคิล ไม่เห็นปลาบ่อน คืออยู่ข้างใต้ ข้างใต้คือบ่อนบุมบัมบุมบัมอยู่เด้ข้างใต้น่ะ
ข้างใต้บ่
ข้างใต้มันหกเด้
เอาหกก็เอา
เอาดีล่ะ ลองเบิ่งก่อนให้มันแตกก่อนเนี่ย
โอ้ แต่แตกแล้วดิ บ่ได้หยังเลย แตกไปแล้วรอบนึง
ระวังหินนะ มันก่อหิน ดึงออก เอาได้คมๆ จักโต ต้องได้ละ คือเงียบแท้สานี่เนาะ เป็นแต่มีบ่ เงียบวาน เป่าสาก ปกติมันก็น่าสิบ่อนเลยเด้ อันนี้เงียบเลย ปลาเหอะ พี่เอามา อันนั้น
ไม่ได้คิดเด้อ
เอามาพันอยู่ต้นไม้พี่ก็ได้ คือบ่ลองงมลองเบิ่ง
ย่านปลาดุกแล้วนะ
แล้วเฮามาเอาปลาดุกเนาะ เฮาต้องกินปลาดุกตัว มันต้องได้เด้ มันต้องได้เด้นี่
ต้องไปสาไตบ่
เอาสาเทิงมันได้ก่อน
ย่างไปบ้านอีกบาทนึง อู้ ไปที่ทางนั้นครับ
เราไปหาเบิ่งตัว บ้านเลยหม่องใดมันมี ไอ้นำไปถ่าย
กลัวจังเลยเนาะมา
เอาจอบมันดิ โยนขึ้นใส่ง่านี่เด้ ง่าหน่อยๆ เด้ เออ โยนขึ้น แล้วก็ค่อยดึงหูดลงมา จับตุ่มๆก่อนจับตุ่มๆเออเอาเลยก็ได้ โอ้ยหว่านแหเป็น หว่านมาเป็นเจ้าคนตัวนี้
โอ้แต่มันเป็นอยู่ได้แตกอยู่
บ่ได้
โอ้น้ำปักกี้
จับยกขึ้นเลยเออ เอ้า ไล่แหบ่เหนียว ตัวสิได้วานแตละบาทเนาะ โอ้บุดาปลาไม่ขึ้น
น้ำมันไหม
ปลา ขึ้นทั้งสี่หางขึ้นทั้งสี่ปลาสูตรด้วยเนาะ แม่ได้อาวานี่ บ่ผมห้องได้สูบด้วยนี่ ได้ถือกับสูบเถาะ มันว่าแหดีอยู่ไหม ไปบาทลูกยาเห็นบ่ขึ้นหันละ
แตกบ่เนาะ
จักแล้ว บ่แตกดอกขั้นอันเอาเฮือเอาบ่ดี ว่านไหมมุมนั่นนะ
เฮ้ย แตกบ่บุ
ไป
นี่มาทายมาทายมันมาแตก
บ่แตกก็เอาคือเก่า
<laughs> โอ้เมื่อย
เมื่อยแล้วบ่ทำนี่ บ่แตกดอก ทำนั่นน่ะติ
นะ ไปห้องมุม
ผมลองเบิ่งดู มันเป็นแต่ใดอยู่บ่
ปาดขอนใหม่
จกคู่เบิ่ง
ขอนใหม่ขอนบักใหญ่
บ่ บอดออกจากขอนบางอย่างนี่ มีดินมีดาวบ่ เนี่ย พ่อเราบ่
ค่าขอน
<laughs> สิม
ขอนเพีย
อย่าสิมาเล่นซื่อเด้อมันบ่คือเด้นี่มันต้องได้กินเด้นี่